สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฮัลโหลเพื่อน สัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องราวน่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ และแน่นอนครับเรื่องราวของเรานะครับ นอกจากสาระแล้วก็มีความบันเทิงนำมาฝากท่านผู้ชมกันด้วยครับ สัปดาห์นี้ต้องติดตามอย่างมากเลยนะครับ เพราะเรามีน้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงศิลปินต้นแบบมาให้แรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจดีๆในการใช้ชีวิตของเพื่อนๆเยาวชนนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นใครนั้นนะครับขออนุญาตโทรหาแขกรับเชิญสักครู่เดียวนะครับผม โทรทิปนะฮะโทรทิป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คอนเน็กหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับ
คอนเน็กครับวันนี้เรามีนัดกันที่รายการฮัลโหลเพื่อนจำได้ใช่ไหมครับผม
เอาวันนี้เหรอฮะ
เล่นกันอย่างนี้ทุกเทปเลยนะครับ <laughs> คือยังไม่มีแขกรับเชิญคนไหนที่ไม่เล่นมุกนี้เลยนะครับถึงหรือยังครับถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเข้ามาในรายการได้เลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคสวัสดีครับปรบมือที่มาปรบัมือคอนเน็กนะฮะขออนุญาตแนะนำอย่างเป็นทางการนะครับคอนเน็กภูมิพัฒน์นะครับพัฒนโชติช่วงนะฮะคอนเน็กเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับวงที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรายละเอียดนะครับแล้วก็ร้องเพลงด้วย
สวัสดีคร บสวัสดีครับ ครับผม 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 ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าร้องให้ฟังด้วยก็จะดีมากเลย <laughs> โอเคคอนเน็กนะครับก็มีเรื่องราวมาฝากน้องๆเยาวชนโดยเฉพาะเดือนนี้ฮะเดือนพฤษภามีวันอะไรสำคัญครับ
ครับ วันเกิดเน็กเอง
วันเกิดนี่
วันเกิดเราต้องสำคัญก่อนไง
อ๋อโอเควันเกิดเน็กเองอีกหนึ่งวันแล้วก็วันงดสูบบุหรี่โลกมาฝากน้องๆเยาวชนนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวที่เกี่ยวกับวันงดสูบบุหรี่โลกนะแล้ววันเกิดเน็กนะ
งดสูบบุหรี่โลก ใช่ใช่
เราคุยที่ไปที่มาของเน็กก่อนว่าทำไมเน็กถึงชอบเข้ามาในวงการแล้วเส้นทางของเน็กกว่าจะมาสู่วงการเป็นยังไงบ้างหลายๆเทปท่านผู้ชมอาจจะอย่าเพิ่งสงสัยนะว่าทำไมเราถึงถามศิลปินทุกเทปเลยเพราะกำลังจะบอกว่าคนที่จะเป็นศิลปินหรือมีความใฝ่ฝันเป็นศิลปินเนี่ยมีที่ไปที่มาที่แตกต่างกันถูกไหมคอนเน็กก็จะมาอีกวิธีหนึ่งคนอื่นก็จะมาอีกวิธีหนึ่งเพราะนั้นแต่ละคนที่จะก้าวเข้ามาสู่ความสำเร็จก็แตกต่างกันคอนเน็กเข้ามายังไงครับในวงการและทำไมถึงอยากเข้ามาในวงการครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเน็กค่อนข้างที่จะเป็นคนที่โชคดีมากค่ะที่ตั้งแต่เด็กคือเรารู้ว่าเราชอบอะไรอยากเป็นอะไร
ครับ
ใช่ก็คือเหมือนกับจริงๆเรามีอยู่อย่างเดียวเลยว่าเราอยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็นไอดอลอะไรเงี้ยทำให้ตั้งแต่ประมาณ
ครับ โอ้
15-16 เงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มส่งเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เหมือนกับแบบตอนประมาณอายุ
ครับ อืม
16อะฮะมีเพื่อนคุณแม่เขาแบบรู้จักกับผู้กำกับหนังเรื่องนึง
ครับ
เขาก็เลยลองเอาเราไป cast ดูแล้วก็ได้เป็นนักแสดงสมทบในเรื่องนั้น
ครับ เรื่องอะไรครับพูดชื่อได้ครับ
อ๋อตอนนั้นเรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ครับ
อ๋อเคยได้ยิน
นานมากเลยฮะ
นานมากนะเคยได้ยิน
ใช่ฮะแล้วก็เหมือนกับแบบผู้กำกับคนนี้เห็นอะไรสักอย่างในตัวเราเขาก็เลยเรียกให้เราไปเล่นอีกเรื่องหนึ่งของเขา
เรื่องอะไรฮะ
Feel Good ฮะรู้สึกดีที่มีกันครับผมแล้วหลังจากนั้นมันเป็นช่วงที่เตรียมตัวเพื่อเข้ามหาลัยพอดีทำให้แบบไม่ได้โฟกัสในการแสดงต่อแต่ว่าเรายังคงเรียนร้องเพลงเรียนเต้นต่อไปฮะแล้วก็ไปออดิชั่นหลายที่รวมถึงแบบมีการเคยทำเพลงเองด้วยแล้วก็จนมาถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแหละฮะที่ได้มาออดิชั่นจนได้มาเป็น
Feel Good ครับ ครับ ครับ
AXIS ครับ
คือแต่ละคนที่ไปที่มาเนี่ยมีความแตกต่างกันเราเคยเจอปัญหาอุปสรรคไหมในการที่แบบโหกว่าจะร้องเพลงกว่าจะเต้นกว่าจะอะไรเรามีอุปสรรคที่เราพบเจอไหมครับผม
คืออุปสรรคของเน็กเน็กคิดว่าน่าจะเป็นความท้อแท้มากกว่า
อืมอืมยังไงฮะยังไงฮะ
เพราะว่าแบบอย่างเน็กอะบอกว่าเน็กอะเรียนร้องเพลงตั้งแต่15 16อย่างเงี้ย
มันถือว่าเด็กมากแล้ว
ใช่แล้วเน็กอะได้เดบิวต์ตอน21
อืมอืม
เพราะฉะนั้นระยะเวลาตั้งแต่16จนถึง21เนี่ยมันแบบโหไม่ได้สักทีไม่ถึงสักทีมัน
ครับอืม
จะยอมแพ้มันจะยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วเราแก้ไขปัญหาการท้อแท้กันยังไง
อย่างที่บอกว่าเราเหมือนมีความฝันแค่อย่างเดียวฮะ
โอเคจุดมุ่งหมายสูงสุด
ใช่เน็กก็เลยคิดว่าแบบถ้าสมมติว่าเราไม่ไปถึงตรงนั้นจริงๆอะชีวิตนี้เราคงแบบไม่มีความสุขแน่ๆเราต้องเสียใจแน่ๆเราก็เลยแบบโอเคเราจะสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสามารถทำได้
ครับ โตขึ้นมาก้าวเข้าสู่วงการละเป็นไงบ้างครับผลงานนอกเหนือจากที่เราได้เล่นภาพยนตร์
ครับผม
Feel Good เรื่องของยาย
อยากอยู่อย่างใหญ่
อยากอยู่อยากอ่านยากมาก <laughs> เข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับความรู้สึกที่เราได้เป็นศิลปินเป็นดาราเป็นนักร้องด้วย
ก็เอาจริงๆคือเราเข้ามาตรงนี้ในฐานะไอดอลเนาะซึ่ง
ครับศิลปินไอดอล
ใช่ฮะแล้วคือแต่เดิมทีเนี่ยคำว่าไอดอลอ่ะมันแปลว่าบุคคลต้นแบบของใครสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราที่เข้ามาอยู่ตรงนี้เราอยากจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆทุกคนฮะเพราะว่าเน็กคิดว่าถ้าสมมติว่าเน็กเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆได้แล้วน้องๆเขาสามารถทำแบบเอาเราไปประยุกต์ใช้ให้เป็นแบบที่เราเป็นให้ดีได้ฮะถึงมันจะเป็นกลุ่มน้อยๆแต่สักวันมันก็จะขยายเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นแล้วสังคมเราก็จะมีแต่คนดีๆมีความสุขครับผม
ครับ อืมอืม ครับ อืม แสดงว่าเราคาดหวังมากเลยใช่ไหมว่าเสียงของเราเนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนความคิดของน้องๆเยาวชน
ใช่ฮะคืออยากจะทำอะไรสักอย่างด้วยในจุดที่เรายืนนะฮะเราอุตส่าห์มีพื้นที่สื่อมีกระบอกเสียงอะไรเงี้ยมีคนที่ติดตามเราอย่างเน็กอะชอบบอกแฟนคลับของเน็กตลอดว่าให้ตั้งใจเรียน
ครับ เออ อ่า
อย่างเงี้ยแล้วแบบก็จะมีน้องๆหลายคนที่มาบอกว่ามีพี่เน็กเป็นกำลังใจให้แล้วก็ตอนนี้แบบสอบติดอย่างนู้นอย่างนี้นะแล้วก็ได้เกรดอย่างนู้นอย่างนี้เน็กก็บอกตลอดเลยเนี่ยสอบแล้วเอาเกรดมาให้พี่เน็กดูด้วยนะอะไรเงี้ยเกรดไม่ดีไม่ต้องมาหาแล้ว
ครับ โอ้ ครับ อืม โอ้โหเราบอกยังไงเราบอกยังไงหมายถึงว่าเราบอกตั้งใจเรียนยังไงเราพูดวิธียังไงบ้างเหมือนเดี๋ยวนี้เรากำลังจะฝากน้อง
แล้ว ก็จะบอกว่าน้องๆทุกคนต้องตั้งใจเรียนนะครับก็พี่เน็กก็อยากจะทำผลงานดีๆออกมาให้กับน้องๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องตอบแทนพี่เน็กโดยการที่ตั้งใจเรียนและโตขึ้นมาเป็นเยาวชนที่ดีครับ
ๆโอ้โหนี่ก็คือทำให้เขาแบบชื่น
ครับผม ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เขา
จริงๆกำลังใจนอกเหนือจากตัวเองให้กำลังใจตัวเองแล้วถ้ามีคนให้กำลังใจเราด้วยก็จะแบบดีมากโดยเฉพาะในยุคนี้เนาะเราพูดถึงยุคนี้คือยุคที่แบบมันมีทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บรู้จักใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
โควิดรู้จักใช่ไหมฮะ
โอ้แน่นอน
<laughs> คงไม่มีใครอยากไปสัมพันธไมตรีกับโควิดนะแต่ว่าในยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันและแน่นอนครับพอเราพูดถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมฮะเรื่องของสุขภาพวันงดสูบบุหรี่โลกสิ้นเดือนนี้นะครับ31พฤษภาพูดถึงเรื่องของการสูบบุหรี่ก่อนสำหรับเน็กคิดว่ายังไงบ้างครับการสูบบุหรี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ การสูบบุหรี่เอาจริงๆในคิดว่ามันไม่ได้มีข้อดีขนาดถ้าเอาจากบรรยากาศที่เน็กสัมผัสมาเนี่ยแค่รู้สึกว่ามันอาจจะให้แบบความคลายเครียดความผ่อนคลายหรือให้ความสุขที่มันเป็นอะไรที่ชั่วคราว
อืม ชั่วคราว
ใช่ซึ่งในคิดว่าเราสามารถสร้างความสุขได้จากตัวเราเองใช่ก็แบบจริงๆไม่ต้องไปพึ่งของอย่างนั้นหรอกเพราะว่าโลกเราก็ไม่ได้มีแบบรณรงค์ให้สูบบุหรี่อ่ะ
ครับ ใช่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 
มีแต่งดสูบบุหรี่อะฮะ
อืมอืม
ใช่แล้วก็แบบมันเหมือนเป็นการทำร้ายตัวเราเองและคนรอบข้างของเราด้วยฮะถ้าแบบไม่ได้อยากทำให้คนรอบข้างหรือคนที่เรารักเสียใจก็หยุดดีกว่าครับผม
ครับ เออนั่นแหละจริงๆมันเป็นการทำลายสุขภาพตัวเองด้วยเนาะแล้วยิ่งใครที่เป็นแบบนักกีฬา
ใช่
แล้วไปสูบบุหรี่อะไรเงี้ยเล่นกีฬามันก็จะเหนื่อยง่ายมากคอนเน็กมีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองไงบ้าง
ใช่ โอ้
คอนเซปต์
ยากมากเลย <laughs> คือตอนเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่อ้วนมากฮะซึ่งตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่ฮะ
<laughs> ครับ ครับ <laughs> เกิดการบูลลี่ตัวเองเกิดขึ้นแล้วนะครับอย่าพูดเรื่องอ้วนได้ไหมครับดูเรามองทะลุผ่านกล้องไปแล้ว
แล้ว ครับผมก็อย่างเน็กก็พยายามที่จะเดินฮะเพราะว่าเราเป็นคนเหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายมากแค่ขึ้นบันไดเน็กเหนื่อยแล้วใช่
ครับ ครับตอนนี้ก็เป็นครับผอมก็เป็นครับ
<laughs> ก็พยายามที่จะเดินเนี่ยอย่างเนี้ยก็ชอบฟังเพลงก็จะเดินฟังเพลงไปเรื่อยๆวนหมู่บ้านเนี้ยอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็จะช่วยให้เราแบบโอเคขึ้นแล้วครับผม
ขึ้นนี่คืออะไรขึ้นฮะ
น้ำหนัก
น้ำหนัก <laughs> คืออ๋อคือมือนึงเนี่ยฟังเพลงอีกมือนึงเนี่ยเราก็กินอยู่
กินฮะ เดินไปกินไป
<laughs> โอเคแน่นอนว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญเนาะแต่ว่าคือบางอย่างอย่างเราจะไปเล่นบอลมันก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะนั้นก็เอาที่ตัวเองถนัดมีการออกกำลังกายแล้วมีอะไรครับที่เราดูแลตัวเองมีไหม
ใช่ฮะ อ๋อเรื่องการกินแน่นอนฮะถึงแม้ว่าเราจะกินเยอะอะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกด้วยว่าอะไรที่แบบเหมาะสมกับตัวเราอย่างทานให้ครบ5หมู่หรือว่าไม่ทานอะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยจนเกินไปฮะต้องให้มัน
ครับ อืม ครับ
balance มันก็จะดีต่อสุขภาพของเราครับผม
ออกกำลังกายกินมีอะไรอีกไหมครับพักผ่อน
พักผ่อนฮะต้องพักผ่อนให้เพียงพอแน่นอนอย่างนี้ก็นอนประมาณ4-5ทุ่มแล้วก็ตื่นแบบ7-8โมงเช้าทุกวันเลยฮะ
โอ้ เป็นศิลปินนักร้องนี่มันต้องแบบเรื่องเสียงด้วยไหมการพักผ่อนนี้เกี่ยวไหมเกี่ยวไหม
พยายาม เกี่ยวฮะเกี่ยวมากอย่างบางวันเราถ่ายงานเสร็จดึกไม่เคยน็อกอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะคือเน็กอะไปถ่ายซีรีส์ที่เชียงใหม่แล้วเหมือนวัน
เรื่องอะไรครับเล่าได้
พี่ชาย Mad Romance 2
พี่แมน ภาคสอง
แล้วคือเหมือนกับจริงๆอ่ะเขาต้องอยู่ต่ออีกวันหนึ่งแต่เน็กก็มีงานวันถัดไปร้องเพลง2งานมั้งวันนั้นนะฮะทำให้เน็กถ่ายเสร็จปุ๊บเน็กต้องบินกลับกรุงเทพเลยแล้วเน็กต้องถึงกองงานที่กรุงเทพแบบประมาณ7โมงเช้า
ครับ เทพเลย โอ้โห
ใช่ทำให้วันนั้นนะคือทุกอย่างเสร็จมันเสร็จได้ด้วยดีครับแต่ว่าวันนั้นคือน็อกไปเลยใช่ก็เลย
เพราะร่างกายตัวเองสำคัญมากนะแล้วน้องๆเยาวชนที่แบบไม่รักตัวเองโดยเฉพาะเรื่องของการกินตามใจแล้วก็รวมถึงสูบบุหรี่เนาะก็แบบแย่เลย
ใช่ ใช่
นั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราชวนท่านผู้ชมมาฟังคอนเน็กพูดนะคอนเน็กครับเห็นว่าคอนเน็กเนี่ยเรียนบริหารธุรกิจอันนี้คุยเรื่องไลฟ์สไตล์หน่อยนะอยากรู้เรียนบริหารธุรกิจเอกอะไรฮะ
ผม อ่า ครับผมได้เลย เป็นอีเวนต์ครับผม
เป็นอีเวนต์บริหารธุรกิจใช่ปะ
ใช่ครับบริหารธุรกิจ
เอกอีเวนต์ทำไมถึงอยากเรียนอีเวนต์ครับเพราะว่าคนเรียนน้อยมากนะ
ใช่
เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับบอกน้องๆหน่อยเผื่อน้องๆแบบสนใจพี่คอนเน็กอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือก่อนอื่นต้องบอกว่าแบบคือเราต้องมองไปถึงข้างโลกข้างหน้าก่อนคือเน็กม
<laughs> มองไปโลกหน้า
องโลกข้างหน้าไม่ใช่ศตวรรษหน้านะก็หมายถึงว่าอย่างเน็กก็รู้สึกว่าตอนนี้พื้นที่ออนไลน์มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ครับ ใช่ใช่
แล้วก็การที่จะโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยฮะมันจำเป็นที่จะต้องแบบมีอีเวนต์มีประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยซึ่งเน็กมองว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ดีหรือว่าหนึ่งในอาชีพงานที่ดีในอนาคตอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบสนุกดีด้วยมันไม่ได้ต้องนั่งเรียนอย่างเดียวฮะ
ครับ อย่างเดียว
ก็เลยลองดูแล้วก็สนุกดีครับ
ใครสนใจก็ลองไปลองดูหาข้อมูลดูนะว่าคือยุคนี้ผมว่าเป็นยุคที่เด็กไทยโชคดีนะไม่ใช่เฉพาะเด็กไทยเด็กทั่วโลกเพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูสัก10
ใช่ ใช่
ปี20 ปีที่แล้วอะสาขาที่เรียนเราก็จะนึก
โอ้มีอยู่ไม่กี่อย่าง
มันก็จะแบบแพทย์พยาบาลหมอเภสัชบริหารก็จะเป็นแค่แบบการตลาดแค่นั้นสมัยนี้แบบโห
ใช่ โอ้เยอะมากเดี๋ยวนี้อย่างมหาลัยเน็กก็มีแบบออกแบบจิวเวลรี่ออกแบบใช่ใช่ใช่มีแบบบริหารเพื่อออกแบบจิวเวลรี่แบบเหมือนกับเรียนจบมาเพื่อที่จะบริหารพวกร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ
นี่ จริงเหรอ โอ้ เจวเวลรี่โดยเฉพาะโอ้โหงั้นก็มันมีความหลากหลายถือว่าเป็นความโชคดีของเด็กไทยมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราคุยกันเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเล่นเกมพาคอนเน็กไปเล่นเกมนะ
ใช่ ได้เลยครับ
คอนเน็กจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วใครมารายการเราต้องเล่นเกมทุกคน
อ่
พร้อมไหมฮะ
โอ้โหต้องพร้อมแล้วฮะ
<laughs> โอเคแต่จะเป็นอย่างไรเราไปตามช่วงหน้าเลยครับผม ช่วงที่ทุกคนรอคอยกลับมาอีกแล้วนะครับก็คือช่วงของความบันเทิงนั่นเองนะครับเราคุยเรื่องสาระไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกับแขกรับเชิญกันบ้างดีกว่านะครับกติกาง่ายมากครับเราจะสลับกันนะเดี๋ยวในรอบแรกเนี่ยผมจะใส่หูฟังก่อนนะครับเพื่อที่จะตัดเสียงแล้วจะให้คอนเน็กเนี่ยพูดชื่อเขตในกรุงเทพมหานครนะครับแต่พูดแบบเบาๆนะแล้วเราจะทายถ้าเราทายถูกนับเป็น1คะแนนใครได้ทายถูกเยอะที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปโอเคไหมครับ
ครับ ครับผม ได้เลย ครับผม
รอบแรกเดี๋ยวเสียสละก่อนโอเคไหม
ได้เลยฮะ
เดี๋ยวคอนเน็กดูโพยจากตรงนี้นะครับเขตนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวเราใส่นี่ก่อน5
ได้ครับ
4 3 2 1
เขต
ข้าม
เขตคลองสามวา
คลองสามวา
เขตบางกอกใหญ่ เขตบางกอกใหญ่
บางกอกใหญ่
เขตบางพลัด
ข้าม
เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
อันนี้ยาวป้อมปราบศัตรูพ่าย
เขตภาษีเจริญ
ข้าม
เขตยานนาวา
ยานนาวา
เขตราชบูรณะ
ราชเทวี
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ราชบูรณะ
ข้ามข้าม
ราช เขตลาดกระบัง ลาด
ลาดกระบัง
ใช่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  หมดเวลาแล้ว
เวลาแล้วเหรอมันเขตอะไรอะที่ข้ามไปอะไม่ใช่ราชเทวีเขตอะไร
ราชบูรณะ
เอาเหรอ อุ้ยแต่มันเสียงรบกวนเยอะมากได้5คำเหรอครับ5คำปรบมือ เดี๋ยวเราสลับกันดีกว่าครับมาเลยคอนเน็กมาเลยครับเอาละ
ได้เลย มันจะได้ไหมอ่ะ
เอาเราให้เขาคะแนนแรกได้ก่อนได้ไหมเขตบางขุนเทียนไปก่อน
เราบวก5ไปก่อนเลยได้ไหม
บวก 5ไปก่อนไม่ได้บวก5ไม่ได้ครับพร้อมนะครับพร้อม
โอเค
โอเค
5 4 3 2 เริ่ม
หนองแขม
ถูกต้อง
ห้วยขวาง
ถูกต้อง
ราชเทวี
ถูกต้อง
ฮะ ข้าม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  บางกะปิ
ถูกต้อง
ทุ่งคุ
ถูกต้อง ถูกต้องนี่เป็นผอเขตไหม
จอมทอง จตุจักร
โอเค
ฮะ ทวีวัฒนา
ถูกต้อง จริง
บางบอน
ถูกต้อง เอ้ย
บางคอแหลม
ถูกต้อง
บางแค
บังผิดไม่ใช่
ข้าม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 
ข้าม
4 วิสุดท้าย
ฮะ ข้าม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 
หมดเวลา <laughs> อันสุดท้ายคือเขตดินแดง
อ๋อดินแดง
ดินแดง
พี่ก็เด็กได้10คำครับ
โอ้โหเอาปรบมือคอนเน็กชนะไปนะครับคอนเน็กชนะไปนะครับเดี๋ยวคอนเน็กมายืนตรงนี้เลยครับก็สรุปคะแนนนะครับก็ผมได้5คอนเน็กได้10เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญชนะพิธีกรอีกแล้วนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเดี๋ยวเราไปฝากผลงานติดตามแต่ว่าช่วงนี้นะครับเราไปติดตามสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกันก่อนดีกว่าครับว่าวันนี้สตสและภาคีเครือข่ายมีสื่ออะไรมาให้กับพวกเรารับชมครับไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผม
หลังจากที่ Media Move ลงเรื่องราวของวัยรุ่นที่ติดพนันออนไลน์ ก็ได้รับเสียงตอบรับอย่างล้นหลาม คอมเมนต์ถล่มทลายจำนวนมาก คอมเมนต์ที่ มีแต่เว็บพนัน เว็บพนัน นี่ก็ชวนพนัน เฮ้ย นี่มันโพสต์ที่เตือนให้คนเลิกนะเฮ้ย ไม่เป็นไร เราจะไม่ลบ แต่เราจะชวนเจ้าของเว็บพนันมาคุยด้วยซะเลย จะได้รู้ว่าโกงไม่โกงยังไง ทำไมเว็บมันไม่ถูกปิดสักที เนื่องจากเป็นเจ้าของเว็บที่เลิกกิจการไปแล้วไม่นาน และเพื่อความปลอดภัย Media Move ขอปกปิดแหล่งข่าว มา ลุย
ต้องบอกก่อนเลยสมัยนี้มันค่อนข้างที่จะแบบสร้างเว็บกันได้ง่ายมาก มันพร้อมขึ้นได้ทุกวินาที ไอ้ที่เราเห็นเนี่ยที่มีผู้หญิงยืนแจกอะไรเงี้ยคือมันมาจากบ่อนจริงๆ พวกนี้มันถูกการที่แบบคนที่ทำเว็บขึ้นมาหนึ่งเขาไปมีเอี่ยวอะไรกับในบ่อนนั้น มีเอเจนต์ในบ่อนดึงลิงก์ให้เรามาถ่ายทอดทำเป็นเว็บไอ้พวกที่เขียนโปรแกรมที่เราบอกว่าเขียนโปรแกรมเว็บไซต์อะไรขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นของเราอยู่แล้วเราเขียนสร้างเว็บโปรแกรมให้น่าเชื่อถือ มีความมั่นคง มีโปรโมชั่นแบบไหน มีเกมเล่นอะไรบ้าง มีวิถีเล่นถอนเงิน ฝากเงิน โอนจริง มีรีวิวทุกอย่าง มันก็โกงได้หลายแบบ ไม่ว่าคุณจะโกงทั้งระบบ หรือโกงเล่นบาคาร่า หรือจะโกงทำมาหากินจากบาคาร่า โกงตอนแจกไพ่ไหม หรือโกงเพราะว่าเขาอาจจะแบบปิดเว็บตอนที่คุณได้ หรือทำระบบรวนตอนที่คุณเล่นได้ หรือตอนที่แบบคุณกำลังขาขึ้น เขาไป refund เว็บแบบปิดเซ็ตหน้าจอปิดระบบอะคือปิดระบบไม่ได้ปิดถาวรนะปิดแบบชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับมาใหม่แต่เงินคุณไม่เข้าเนี่ยมันมีหลายอย่างพี่ เป็นเจ้าเจ้าจะปล่อยไก่ไหมตาแรก2 2 2 1 ถึง 2 3 ตาต้องปล่อยไก่อยู่แล้ว พี่แทงมา200,000เจ้าก็ยังไม่แดกหรอก เจ้าก็กินเงินเล็กๆก่อน พอมันรอพี่แทงเยอะเมื่อไหร่ไอเด็กแจกไพ่อะมันจะต้องรู้สูตรแล้ว แต่มันไม่รู้หรอกว่าไพ่ต่อไปเป็นอะไร แต่มันรู้ปุ๊บเปิดปุ๊บอ่ะเห็นนี่9เข้าอ่ะฝั่งพี่9ใช่ไหม ฝั่งนี้ปุ๊บให้ก้าวเข้าปุ๊บไอ้นี่มันก็จะแบบชำเลืองมองดูแหละเมื่อกี้หน้าเก้ามันก็หยิบเอทให้พี่ไอ้เหี้ยนี่ก็หยิบคิงมาพี่แทงมา300,000พี่เปิดพี่เรียกปุ๊บบอดฝั่งนี้ปอกเก้าพี่ก็เสียเงิน300,000ละ มันอยู่ที่ว่าเราใช้เงินเท่าไหร่ในการทำการตลาด มันจะมีหลาย step 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000ในการทำการตลาดแต่มันเป็นยุคเก่ามากเลยนะที่แบบ เอสไว้เข้าแบบ สวัสดีค่ะวันนี้ชวนเล่นนี้นั้นนั้นนี้นู้นผมว่าลงทุนไปไม่คุ้มสู้แบบคุณมาลงทุนแบบสื่อแบนเนอร์ออนไลน์หรือสปอนเซอร์ตามที่เป็นแบบยูทูบเบอร์ใหม่ๆพวกยูทูบเบอร์ใหม่ๆก็ได้ตังค์จากผู้ที่เป็นอย่างเงี้ยแหละมีสื่อเว็บการพนันไม่เชื่อคุณลองไปดูดิเขาเปลี่ยนพัฒนาการไปเรื่อยๆใช่ไหมสมัยก่อนตอนที่แบบช่วงประมาณปีประมาณ60 59เงี้ยคนเราอ่ะอยากดูหนังฟรีอะไรเงี้ยหรือเข้าเว็บเช็คผลบอลทุกอย่างมันมีโฆษณาเป็นแบนเนอร์เว็บเป็นร้อยเว็บหมดเลยเสียเงินไม่กี่บาท10,000หน้าตาสื่อก็ไม่ต้องออกเจ้าของกับเจ้าของไม่ได้เจอกันแต่ธุรกิจเรามารวบรวมอยู่ที่เดียวกันแล้วมันไปต่อได้ ค่าเฉลี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่า 4,000 กว่าคนนะแล้วแบบมีตัวตนเล่นจริงๆเลยแบบตายตัวทุกวันอะไรเงี้ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 3,000 คนรายได้แบบหลักๆเลยต่อวันนะแบบไม่ใช่ช่วงแบบไฮไลท์หรือแบบเทศกาลมีอะไรเงี้ยมันพูดตายตัวไม่ได้แต่ขั้นต่ำมาแน่ๆ 30,000 ถึง 70,000 ถึงหลักแสนหลักแสนต่อวันนะต้องใช้คำว่าต่อวันจะพูดง่ายๆถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 80-90 80 กับอีก 10% อ่ะ80ก็คือเราได้ 10% อ่ะคือที่เราแบบจ่ายให้กับแบบลูกค้าที่แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าคนที่เป็นเอเย่นอ่ะก็ไม่ใช่ตัวใหญ่ไม่ใช่เจ้าของเอเย่นก็ต้องไปเคลียร์กับเจ้าของเว็บไปเคลียร์กับหัวถ้าเอเย่นเก็บเงินนี้ไม่ได้ด้วยเราเป็นเอเย่นเรารู้จักเจ้าของเว็บเราก็โดนจี้มาเหมือนกันนะพี่ต้องเข้าใจนะว่าแบบสมัยนี้มันฆ่ากันได้ง่ายแต่ฆ่าไปไม่ได้ตังค์เอาฆ่าทำไมพี่สมัยนี้มันมีลูกเล่นที่แบบหลายแบบมีหลายกดดันใช่ไหมฮะเพราะว่าแบบเทคโนโลยีมันล้ำไปหมดแล้วอ่ะไอ้ที่ถ้าคุณผิดอ่ะคุณคิดจะหนีอ่ะคุณโดนแน่ๆคุณทำใจไว้เลยคุณโดนแน่ๆแต่คุณจะโดนแบบลูกเกมแบบไหนอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นเกมแบบไหนกับคุณหลอกให้คุณตายใจเดือนนึงเดือนต่อไปเขาเอาจริงแน่ สมมติเขาจ้างเอมมี่มาเป็นแบบพรีเซนเตอร์โพสอะไรเงี้ยลิงก์เราเนี่ยเอมมี่ก็จะบอกว่านายเอจ้างไอเอก็ต้องตกใจแบบเฮ้ยกูจะโดนจับไอเอแบบตำรวจก็มาแบบพวกพรบคอมอะนะแล้วเอจะไปจับเจ้าของเว็บได้ไงอะเพราะเอไม่เคยเห็นหน้าตาเพราะไอเอก็เป็นลูกค้ามาก่อนมันก็ไม่ไปถึงหัวไม่ไปถึงตัวใหญ่อยู่แล้วเพราะตัวใหญ่ก็นอนกินนิ่มเพราะเขารู้ระบบเป็นยังไง ด้วยที่แบบว่าหนึ่งเลยพูดกันตรงๆเว็บพนันก็มี connection ที่ดี เหมือนคุณทำธุรกิจเปิดผับเปิดบาร์คุณต้องจ่ายส่วยคุณจ่ายส่วยให้ใครใครคุ้มครองคุณรับประกันคุณว่าร้านคุณจะอยู่ได้เหมือนกันคนที่ทำเว็บเขาก็จะต้องจ่ายส่วยเอาง่ายๆพี่ช่วยผมหน่อยค่าขนมค่าเงินเดือนอะไรไงเท่านี้เท่านี้นะพี่ให้พี่เดือนเท่านี้ยังไม่รวมเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผมไม่ได้พูดว่าแบบใครรับเงินตรงนี้ไปอะไรอย่างนี้แต่ผมบอกว่ามันมีจริงๆ มันหาตังค์ได้ง่ายก็จริงสะดวกสบายโอนก็ง่ายใช้ก็ดีแต่พิษภัยของมันอะคือแบบโหมันร้ายแรงมันร้ายแรงเหมือนยิ่งกว่าคุณเสพยาเสพติดอะคุณได้คุณก็ต้องมาเสพคุณเสียคุณก็ต้องมาเสพคุณได้เท่าไหร่ก็ไม่พอถูกไหมฮะมีแต่คุณให้คุณเดินหน้าไปต่อเดินไปเดินไปเดินไปจนคุณไม่รู้ว่าแบบชัยชนะของคุณในแบบในการเล่นพนันคุณจะต้องสิ้นสุดเท่าไหร่คุณจะต้องได้เท่าไหร่คุณต้องหมดเท่าไหร่
นี่แค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น ยังมีข้อมูลแน่นๆ ลึกๆ อีกเยอะ ที่เผยแพร่ผ่านคลิปวิดีโอไม่ได้ ไม่อยากตกเป็นเหยื่อเว็บพนันออนไลน์ ตามต่อได้ที่เพจ Media Move ที่เดียว
ในบ้านไม่มีใครดื่มเหล้านอกจากเขาคนเดียวแต่ก่อนเขาก็ไม่เคยดื่มเหล้าเลยคือว่าหลังจากเลิกงานเนี่ยเขาจะดื่มเบียร์ขวดนึงดื่มเบียร์เสร็จเขาก็จะเข้าบ้านพักผ่อนนอนแล้วจะทำแบบนี้เป็นกิจวัตรมานานมากๆเลยค่ะพี่มารู้สึกว่าเขาดื่มหนักตอนที่ว่าแม่เสียชีวิตหลังจากแม่ตายพี่ก็จะดูว่าเอ๊ะน้องเราพฤติกรรมเปลี่ยนไปบางที3 ทุ่มยังไม่กลับบางทีตี 1ยังไม่กลับบางวันไม่กลับเลย แต่ถ้าวันไหนที่พี่มีโอกาสตื่นมาแล้วเจอกันได้พูดได้คุยกันพี่ก็ถามว่ามีอะไรไหมกลุ้มใจอะไรไหมบอกพี่ได้นะไม่มีครับไม่มีผมไม่ได้เป็นไรผมอยากดื่ม หลังๆเขาเนี่ยก็ดื่มงานเริ่มไม่ทำแล้วจนเที่ยวสุดท้ายเนี่ยทำให้พวกพี่เนี่ยฉงนใจว่าต้องเอาน้องไปหาหมอแล้วแล้วจนกระทั่ง มาเจ็บหนักครั้งแรกก็มีอาการว่าอ้วกเป็นเลือดแต่ไม่ได้ออกมาอะไรมาเยอะโอเคก็พาไปหาหมอรักษาตัวอยู่ประมาณ2 อาทิตย์จนกระทั่งเขาก็มาดื่มเหล้าหนักทีนี้ดื่มกินนอนกินนอนอยู่บนเตียงเลยจนกระทั่งว่าเนี่ยมาประกาศอะไรเนี่ยตอนประกาศพี่ก็ยังซื้อให้เขากินได้เพราะร้านค้าในซอยเราสามารถซื้อให้น้องเราได้ เขาก็กินกินอยู่กับบ้านกินกินกินน็อกไปเองอ้าวก็ไปส่งโรงพยาบาลอีกก็ปาฏิหาริย์ก็เกิดอีกใส่สายอะไรต่ออะไรเต็มเลยนะครับจนกระทั่งรู้ว่าเขาเป็นตับแข็ง เที่ยวสุดท้ายเลยนะครับคือเขาจะบอกว่าตับข้างในเนี่ย พังหมดแล้วไม่สามารถขับเหงื่อขับของเสียขับน้ำตลอดเวลาที่น้องนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ใส่ท่อดูดฉี่ดูดอะไรดูดปัสสาวะอะไรเนี่ยทุกอย่างดูดใช้ดูดหมดแล้วอ่ะกินข้าวก็กินทางจมูกแล้วอะไรเงี้ยคือแบบว่า ตับมันไม่สามารถทำงานอะไรได้เลยคือมันไปแล้วอ่ะเร็วหรือช้าแค่นั้นเองหมอบอกก็เลยถามหมอว่า แล้วอย่างนี้ถ้าเขาฟื้นขึ้นมาจากห้อง ICU อ่ะ เขาจะอยู่กับพวกอ้อไหม หมอก็บอกว่า น่าจะอยู่นะถ้าเขา อดเหล้าได้เลย แต่พี่ก็อย่าให้เขาอดเลยนะพยาบาลพูดเลยนะครับอย่าให้อดเลยนะค่อยๆผ่อนเขาลงผ่อนเขาลงพี่ก็ทำตามที่หมอบอกจนกระทั่งพี่หาซื้อเหล้าไม่ได้อีกแล้ว เพราะกฎหมายมันหนักเลยใช่ไหมครับเคอร์ฟิวด้วยไม่สามารถซื้อเหล้าได้อีก อาการเขาก็เปลี่ยนเลยครับทีนี้ คือแย่เลยอะแย่ลงไปเลยอะจากแบบคนแบบไอ้นั่นอะอย่างในรูปเนี้ยมันทรุดลงไปทีเดียวเลยอะแบบเห็นได้ชัดเลยว่าน้องเราไม่ไหวแล้ว สิ้นสุดการรักษา แล้วการคำว่าสิ้นสุดการรักษาของหมอเนี่ยคือหมายถึงว่าอยู่โรงพยาบาลทำอะไรต่อไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาเสียชีวิตแน่แต่จะเร็วหรือช้า หลังจากกลับมา น่าจะ8 หรือ 9 วันก็มาทรุดหนัก มันเหมือนว่า ไม่เข้าใจอ่ะทุกวันนี้ยังไม่ได้คำตอบจากเขาเลยเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรถามทุกวันถามทุกเย็นถามทุกเช้า มีอะไรบอกพี่ไหมมีอะไรบอกพี่ไหมเขาก็ไม่เคยตอบ อยากให้ทุกคนมองแล้วรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี มันผิดพลาดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้เลยอะ ถ้าเราไม่ไปแตะไม่ไปต้องไม่ไปยุ่งกับมันเลยเนี่ยคิดว่าดีที่สุดการดื่มเข้าไปเนี่ยใช่มันก็แค่สนุกแป๊บเดียวแต่หลังจากนั้นต้องมานั่งเครียดต้องมาหาหมอต้องมาเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันก็คือว่าอยากจะแบบให้เนี่ยการถ่ายทำครั้งนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้กับนักดื่มหน้าใหม่ที่อายุยังน้อยอ่ะพี่คิดว่าเลิกได้เลิกเถอะมันฆ่าชีวิตคนได้จริงๆมันทำให้เราเปลี่ยนได้จริงๆ
ครับและช่วงสุดท้ายนี้นะครับอยากให้คอนเน็กฝากผลงานแล้วก็รวมไปถึงข้อคิดดีๆให้กับน้องๆเยาวชนด้วยครับผม
ครับผมก็ตอนนี้นะครับพวกเรา AXIS กำลังจะมีเพลงใหม่แล้วครับผมซึ่งการกลับมาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่พวกเรารุ่นหนึ่งเราจะมีน้องๆรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น 2เข้ามาเสริมทัพพวกเราด้วยซึ่งอาจจะมีใครบ้างนั้นจะมีสมาชิกทั้งหมดกี่คนก็ฝากติดตามด้วยครับน่าจะได้เห็นช่วงประมาณพฤษภามิถุนาครับก็น่าจะได้ออกมาแล้วครับ
ครับ ครับ ครับผม ก็อาจจะเป็นเดือนนี้ช่วงเดือนนี้แล้วก็อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับผมข้อคิดดีๆมีไหมฮะถึงน้องเยาวชน
อาจจะเป็นเดือนใช่ครับ ใช่ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคืออยากให้ทุกๆคนมีความสุขเพราะว่าในสังคมเราเนี่ยถ้าทุกๆคนมีความสุขยิ้มให้แก่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันแค่นี้สังคมเราก็น่าอยู่แล้วครับ
ครับ เอาละครับผมก็แน่นอนครับข้อคิดดีๆวันนี้นะครับก็ฝากกำลังใจแล้วก็เรื่องของความสุขเรื่องของการยิ้มให้แก่กันและกันนะครับมีสาระดีๆแบบนี้นะครับก็ต้องติดตามในรายการในสัปดาห์หน้านะครับและแน่นอนครับนี่คือรายการฮัลโหลเพื่อนวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครัับ
ฮัลโหล สวัสดีคร บครับ